สวัสดีครับ ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลเด้อครับเด้อ วันนี้พามาเบิ่งอีกแล้วครับ ตกปลาอยู่บ้านหนองคูครับ ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับ คนหลายครับมื้อนี้ คนอย่างหลายเลยครับ คนมาหลายอยู่ครับ นี่ครับ พามาเบิ่งครับ เปิดบ่อมื้อแรกครับ ของบ้านหนองคูครับ มื้อแรกเลยครับ
ไปหาส่งน้ำแข็งเถอะแม่
เซียนใหญ่ <laughs> เซียนใหญ่ ได้แล้วหรือยัง
ได้หลายเติบอยู่
ได้หลายเติบเลย แม่นบ่
ปลาตะเพียน
ดีบ่ โอ้ มันได้อีหลีตัวนี้ แม่นหมดบ่นี่หำ โอ้ย มันจักโลแล้วนี่ หมอนั่นยืนหนึ่งอยู่
โอ้ย ปลาตะเพียนตัวหนึ่งโลกว่า มันกินก่อนเวลา เอาเดี๋ยวไปสั่ง
บ่ อุ้ย ป๊าด มันก็ได้ คือมันว่าอีหลีตัวนี้ อู้ ได้หลายอยู่ครับ ปุ่นครับ <laughs> เบิ่งครับ บ่กล้าลงไปข้างล่างครับ อย่าตกน้ำครับ นี่ครับ เออ ตะเพียน มันหมานดีอีหลีตัวนี้ โอ้ มีแต่งามๆเลย ตะเพียนนี่ใส่เฮ็ดส้ม <laughs> เฮ็ดปลาส้มแซ่บเลยนี่ นี่ครับ เลยนี่แหละครับ จากขั้นสาม ฮะ สี่ มา สี่บ่แม่นสิ 400 บ่เฮ้ย <laughs> โอ้ หาบ่อนหมออีหยังตัวนี้ โอ้ จะบ่ได้ดอก พูนไต่พูนแห่งสิได้ดี
โอ้ผู้สาวอยู่นี่ก็กินอุบาทครับ
บ่
ในบ้านโทรมาแล้วผมว่าบ่ต้องรับเลยแหล้ว
อืม
บ่มีเวลารับเลยกินข้าวที่หาพร้อม
อืม
คือเป็นหมดแถบเลยแถวนั้น
บ่
ฝูงปลาสวายมันอยู่เลย
อ๋อหูก็สบายอยู่
ฝูงปลาสวายมัน โอ้กินจังแฮง
อืม
เขาทีละ3คัน4คัน
ปีต่อไปแห่งสิกินคัก ไปก่อนอีกเอาก่อนจะคลิป นี่ครับ สิพารอบหนองเลยครับ พาเบิ่งรอบหนอง โอ้หมอนี่เอารถดำมาพร้อมตัวนี้บ่แม่นธรรมดาเลยเอารถดำมาพร้อม โอ้เห็นว่าเป็นเจ้าที่ก็เอารถดำมาพร้อม <laughs> เห็นเจ้าถิ่นดีนี่เอารถดำมาพร้อมตัวนี้เป็นเจ้าถิ่นนี่พูด นี่ครับ เต็มขบวนเลยครับนี่ ผู้จัดครับ
ค่ะ
ผู้จัดแสนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปิดจังไดบอกเขาเนี่ย
จริงๆบ่อน้องคูนะคะ วันนี้วันแรก 14 ซึ่งตรงกับวันเสาร์เพิ่งเปิดบ่อ วันแรกค่ะ
เปิดยาวไปเรื่อยๆบ่นี่ครับ
ก็คาดว่าน่าจะอาทิตย์แรกค่ะทุกวันไปก่อนดูสถานการณ์ยังบอกไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อาทิตย์แรก ซุมื้อเลย
เพราะเมื่อก่อนนี้เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แม่นครับ
ค่ะจริงๆแล้ว เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้พอดีตรงเทศกาลวันหยุดเนาะไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาส
แม่น
ปีใหม่ คนหยุดเยอะเขาก็เลยบอกผู้ใหญ่ขอเปิดทุกวันเลยได้ไหมก็เลยเปิดให้ตามที่ร้องขอ
นี่ครับเปิดซุมื้อเด้อครับ
แต่ปกติเราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เปิดทุกวัน
ซุมื้อเลย
ค่ะ
นี่ครับเปิดทุกมื้อครับบ้านหนองคูครับตำบลเปาะอำเภอ บึงบูร จังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ
คันละ100เบ็ดคันละ100
คันละ
บาท
100 บาทครับ
ค่ะ เปิดตั้งแต่6
แล้วก็
โมงเช้าถึง
มีหยังครับ
5 โมงเย็น เฉพาะวันนี้มีรางวัล
มีรางวัลครับมื้อนี้ครับ
ทั้งสายสั้นสายยาวนะคะรางวัลที่ 1 500น้ำหนักปลาตั้งแต่5
สายสั้นสายยาวครับ
ขีดถึง5 กิโล ขอดูนะคะ ค่ะ รับโทรศัพท์แป๊บนึงค่ะ
รับโทรศัพท์เดี๋ยวผมไปทางอื่นก่อนครับนี่ครับไปเบิ่งพื้นใดครับ
อาหาร กำลังมา
นี่ครับ
กำลังมาค่ะกำลังมา
นี่คือตะเพียนครับมีแต่ตะเพียนใส่นี่ครับ
สั่งสั่ง มาทีเดียว
นี่ตะเพียนเด้อครับเด้อ นี่ เห็นบ่ตะเพียนหรือยี่สกตะเพียนครับตะเพียนครับ นี่ครับ นี่คือหัวหน้าใหญ่บอกเอามาเลยครับ <laughs> หัวหน้าใหญ่บ่ได้วัดได้เขาเลยเอามาเลยว่าซั่นนี่ครับโอ้ยงามๆเลยครับนี่เอ้ยงามๆเลยครับใส่งามๆเลยครับ
สวยงาม
นี่ครับ
อย่าไปจับอย่างนั้นลูกเดี๋ยวมันดิ้นดูเบ็ดตรงเนี้ย
ดี นี่ครับนี่
เนี่ยเราอย่าไปจับเราต้องจับแบบนี้
นั่นแหละ
เดี๋ยวมันดิ้นมันจะได้ไม่เกี่ยวมือ
นี่คือว่าให้จับจังซี่เพิ่นว่า
อย่าไปจับข้างล่างดิ
บู๊อย่างใหญ่เลยเนาะครับ
เบ็ดมันเกี่ยวมือ
นี่ครับโอ้ยงามเฮียงครับนี่ครับใส่นี่ครับมีแต่ใส่นี่ครับ เดี๋ยวผมพายางไปอีกครับรอบนึงครับ นี่ครับ หลายขั้นครับมื้อนี้มาหลายขั้นครับ นี่ม่วนแฮงกว่าหมู่ครับ <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศอย่างดีเลยครับอยู่บ้านน้องคู่ครับ หลายครับ เดี๋ยวผมก็สิพา ย่างเบิ่งอ้อมหนองครับ มาได้ครับช่วงนี้เปิดซุมื้อครับ เปิดทุกมื้อเลยครับ มื้อนี้คือว่าได้ทุกคนล่ะครับ ได้ทุกคนเลยครับ มื้อแรกครับ ปลากินดีอยู่ครับ นี่ครับ ตอนนี้บางคนได้ 3-4 โลแล้วครับ 3-4 โลก็ได้ครับ ครับ ม่วนครับเป็นตาม่วนครับ บ่ได้อดครับของอยากของกินมีหมดครับ <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ครับ เพิ่นสิมาฝั่งนี้หลายครับ คนสิอยู่ฝั่งนี้หลายแฮงครับ แต่คือว่าฝั่งพู้น บ่ใครมีคนครับมาฝั่งนี้หลายแฮงครับ นี่ครับ นี่คือ ผมสิพาย่างอ้อมได้เลยครับ ย่างอ้อมเบิ่งครับ นี่ครับ มาเลยครับเปิดซุมื้อครับช่วงนี้ เปิดทุกมื้อครับ นี่ครับ เป็นตาไหลลงไปบ่ล่ะไง <laughs> เป็นตาไหลลงไปบ่ <laughs> ได้หลายบ่
บ่ปานใดครับ
บ่
แต่ในมื้อเช้า
ว่ามื้อเช้าเท่านั้นเราก็ว่าเราได้หลายอยู่ทางฝั่งพุ่นเราบอกผมว่าได้อย่างหลายเลยพุ่น
เช้าคืออยู่มื้อเช้า
ได้ 4-5 โลอยู่ มันล่มพุ่นเนาะผมว่า บ่เป็นหยังดอกช่วงนี้เราเปิดซุมื้อ แม่น <laughs> นี่ครับ นี่ยังบ่ทันได้ครึ่งนึงเลยครับ เพราะว่ายางเมียคือกันครับ100กว่าคันขึ้นอยู่ครับ อยู่ประมาณ100กว่าครับ ได้บ่เจ้าถิ่น
<laughs> เจ้าถิ่นบ่ได้บ่โต
ฮะ
ว่าจะไป
บ่ได้เลยวะ ห่วยเจ้า
จ้าว่าทันได้
นี่ครับผู้บ่าวน้อยบ่ได้มาหยังได้ครับมานั่งเล่นเกม <laughs>
เกม
เจ้าถิ่นบ่ได้ พูนหมอบ้านโนนลานได้อย่างหลายเลยนั่น
นั่นตีพ่อเข้าเขาขึ้นพ่อเข้า
บ้านโนนลานได้อย่างหลายเด้นั่น ได้อย่างหลายเลยบ้านโนนลานนั่น
โอ้
เปลี่ยนออกจากเจ้าถิ่นอยู่ก็เจ้าที่แล้วบ่
<laughs> อิหยังยังบ่ทันกินเลยนะ ได้แล้วหรือยัง
ยัง
อุ้ย
เพิ่นว่าเอาซ่าๆก็ได้ดอกเพิ่นว่าเจ้าที่
โอ้ เออเจ้า ถิ่นนี่คือเขาว่าให้ซ่าที่สุดบ่
เออ เย็นไว้เพิ่นว่า
<laughs> ตายดิ
เย็นได้เป็นดีเพิ่นว่า
เออเดี๋ยวละเออเดี๋ยวก็ได้ดอกเดี๋ยวก็ได้เขาหนีมันก็จะมาสิได้ <laughs> เปิดซุมื้อเด้
ตอนนี้ตำบักหุ่งสุพี่สุน้อง
<laughs> แม่นผู้ใหญ่เพิ่นว่าเปิดซุมื้อเออผมถามแล้วแหละว่านึงเปิดซุมื้อแล้วว่า100กว่าคันอยู่ไดนี่100กว่าอยู่ หลายอยู่คนหลายอยู่100กว่า
ยังบ่ทันถึงสูตรที่เด็ดเจ้าถิ่นว่าซั่น
<laughs> อยู่พูนทั้งฟังพูนคือยังบ่มีคนไปอยู่ฟังพูน
มันล่มมันล่ม
อ๋อมันล่ม
มันกระแทกแห้งโพด
เออเขาเลยมาฟังนี่ครับเดี๋ยวผมพาเพิ่นยางเบิ่งอีกคนรอบนึงครับ เออดีดี ดีครับ <laughs> เจ้าถิ่นยังบ่ทันได้เลยครับ เออ แต่ผู้อื่นน่ะได้อะแต่เจ้าถิ่นยังบ่ทันได้ครับ นี่ครับ คนหลายครับมื้อนี้ว่าถือว่าคนหลายครับ เป็นตะม่วนครับ นี่ก็ได้อยู่นี่ครับนี่ก็ได้เลยนี่ครับ นี่กำลังเอาออกครับ นี่ได้แล้วอีกแล้วครับนี่ ตะเพียนอีกครับ นี่ก็คือตะเพียนครับ ม่วนกุ้มแล้วครับมื้อนี้ พี่ครับรถล่าหลายครับ <laughs> นี่ครับระบบเครื่องเสียงอยู่นี่ครับ <laughs> ระบบเครื่องเสียงอยู่นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ของแท้
เห็นแล้วป้าใหญ่อยู่พูดก็มีคือกันหมอนั่นที่หนึ่งหากว่า
คนหลายๆบ่ข้างหลัง
เออหมอได้อยู่หมอนั่นเป็นที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
เอาแต่ที่เอาบ่ทันได้ประกาศอยู่สามคนมาสั่งแล้วเบิ่งที่ได้บ่ได้ว่า อาจารย์โทรตลาดใหญ่บ่ทันประกาศ
บ่
เออมาสั่งตัวบักใหญ่ป้าไหนฮะ
เออ
ใหญ่บ่ทันมาฮอดแต่ว่าตัวใหญ่อีตัวนี้
นี่ตะเพียนใหญ่บ่
ป้าไหน
ตะเพียนหรือปลาใน
ป้าไหน
ปลาในตัวนี้
ได้คู่กันเลยสองคน
คุณครับ อ๋อได้คู่กันเลย ของไผนี่ขนาดนี่
ตัวนี้บ่
เออ
ตัวนี้ของทีมงานแกแด
บ่
คงซอยอัน
ผู้ซอยอันบ่
อาจารย์วิเชียรสมเหมา
เออผู้ซอยอันมาอยู่บ่
มาผู้ใส่อัน
อ๋อผู้ซอยอันมาอยู่
แม่เมียว่าโต๊ะคือเขาควร
อืม
เอียงอีอือเอียงก่อน
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่สุดบ่นี่
ไอ้
นี่ใหญ่สุดบ่
บ่หันใหญ่สุดบ่ฮู้แล้ว มันได้เท่าใดว่าบ่หันโลครึ่ง
ม่วงไหม
โอ้โลครึ่งหน่อยกว่าหมอนั่นหมอนั่น2 โลกว่า นี่ครับ
เฮ้ย
ทีมงานหัวหน้าครับ นี่ครับ ผมบ่กล้าลงไปครับ ผมจะผมมือโตครับ นี่ครับ นี่ครับ
หมานสุคนหมานสุคนอยู่
หมานสู่คนอยู่แต่ทั้งนั้นบ่มีคนไปตีเลยทั้งฝั่งพุ่น
ลมไปลมเด็ก
มันล่ม มันล่มโพด
อันข้างอันนี้ที่เฮาย้อนหัวหาลงชุมมือของหางน้องเขาได้กันบ่ เขาว่าเขาได้บ่
อยู่หันมันต้องได้ เพราะว่าผมมาเทศผมมาที่เขามาเทศมือนั้นแป๊บเดียวเอง
มันกับหัวอาหารเขาไปวานในหัวอาหาร
หัวอาหารแล้ว ผู้ใหญ่เพิ่นว่าเปิดทุกมือ เปิดทุกมือตอนนี้แล้วว่า ตอนนี้ถึง100กว่าวะ100กว่าคันเนาะ
เปิดวันเปิดทุกวันทุกวันจันทร์ทุกวันอังคารทุกวัน
แม่นเปิดทุกมือแล้วดีเด้อ
เปิดทุกวัน
เปิด
เออ เปิดทุกมือ
มีรางวัลทุกวันเสาร์
นะ
มีรางวัลทุกวันเสาร์
เออเจ้าต้องบอกเขา มีรางวัลทุกวันเสาร์บ่เออทุกวันเสาร์ครับ ผู้ซอยอันเพิ่นว่ามีรางวัลทุกวันเสาร์ เฉพาะทุก
อาจจะมีแมตช์พิเศษ
นี่
รางวัลพิเศษ แต่ไม่รู้เป็นวันไหนแจ้งอีก
เออต้องมาสู่มือยังสิฮู้ หันมาสู่มือหันมาสู่มือดีสิได้ฮู้ว่ารางวัลพิเศษมือ <laughs> ตอนไหนตอนไหนเออดีครับ เออเขา อ๋อสิมาแจ้งล่วงหน้า
แจ้งหน้างาน
แจ้งหน้างานอย่างเดียวครับ <laughs> เพราะว่าอันแจ้งหน้างานยังสิได้ฮู้ <laughs> อันล่วงหน้าบ่แจ้งครับเออผู้ซอยอันละว่าครับ
มือนึง
เออ ก่อนมือนึงเลยผู้
มันหลุดเอา
เออมาหลุดเอาคือมาหลุดเอา
อันนี้ไม่ใช่วิเศษทำเอา
เออ
เด็ดตกครบอาทิตย์ให้ฟรีมือนึงได้ข่อย เอาไอติมเก็ตใหม่ข่อยฟรีมือนึง
เออเจ้าจะไม่บอกจังสัน เดี๋ยวพวกผู้ซอยแล้วกับผู้ใหญ่บ้านแล้วที่นั่งเบิ่งเรานั่งดีแล้วนี่ เออ นี่ล่ะเฮ็ดจังซี่นี่ล่ะของเพิ่นดีดีดีของเพิ่นแล้ว
ตกเจ็ดมือให้ฟรีมือนึง
<laughs> อย่าไปเบา อย่าไปเบาเดี๋ยวเขาสิได้ยินเขาได้ดี
เขาบ่ได้แจ้งเรา
เออเพราะว่ามันลงไปเทศไหนดี <laughs> คอยบ่ตัดเด้เจ้า ข่อยเอาสดเลย เออเดี๋ยวกันสิว่าตัว
นี่มันแม่นอีหันมาพี่มันแม่นอีเดียวกันกับอีมันฟ้อนบ่นี่
อีหยัง แม่นครับแม่นแม่นแม่นนี่ล่ะคนเดียวกันที่คนเบิ่งเพิ่น
อย่างไร
คนเบิ่งเพิ่น2-3 พันนี่ล่ะเพิ่นฟ้อนครับนี่ล่ะนี่ล่ะคนนี้นี่ล่ะครับนี่คนนี้ล่ะเออเพิ่นฟ้อน นี่นี่ครับเออคนผู้งามคนผู้งามครับ
สาวญี่ปุ่น
เออตอนนั้นงามอยู่ครับ แต่ตอนนี้ลอกคราบออกแล้วครับ <laughs> ตอนนั้นแต่งโต เออ พูดอยู่พูด
รถแกงอยู่รถแล้ว
โอ้ยว่าบาปกันอีกแล้วเอาขายตัวนั้นได้ซื้อ10 บาทเลย เอาละครับผมสิพาลุยพยางอีกรอบนึงแล้วก็สิเพ้นแล้วครับ
มื้อนะพิเศษเด้อมื้อ
เออ
พรุ่งนี้แบบพิเศษ
เออเออจะบอกเพื่อนนี่
รางวัลที่ 1 1,000 บาท
เออ
สอง 300 ที่สาม 200 บาทพรุ่งนี้
มื้ออื่น
วันอาทิตย์
เสาร์
ที่ 15
เออวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ 25
ที่ 15 15
15
แม่นครับ 15
วันอาทิตย์ 15เออรางวัล1,100
1,100
เออ1,100ครับ1,100เด้อครับเด้อ
300 200
มีแม่นครับ300 200ครับ ที่สอง300
ที่สาม 200
ที่สาม200ครับเอาละครับบัดนี้ฮู้แล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับมีรางวัลเด้อครับ วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์มื้ออื่นครับมีรางวัลอย่างใหญ่เลยครับ รางวัล1,100ครับ วันอาทิตย์ครับนี่ครับ หลายอยู่ครับพูดพูดพูดครับปลาตัวใหญ่ครับ ดีครับตัวอย่างใหญ่เลยครับ นี่ใหญ่แห้งครับ อย่างใหญ่เลยครับนี่ของแท้ครับ ของแท้ครับนี่ครับผมว่าพอดีเลยครับ เออนี่ของแท้เลยครับนี่ของแท้ครับ ลากขึ้นมาเลยครับดีครับเอ้ยดีครับ ป้าอย่างนี้ครับ ปลาในครับปลาในผมโมหูป้าครับนี่คือปลาในครับ จักโลเนาะนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับนี่ นี่สุดยอดเลยครับปลาในครับ นี่ครับ เออ เอาสำนีก่อนครับผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลกดไลค์กดแชร์ผมนำเลยนะครับดีปลาในครับ เอาสำนีก่อนครับ